ครับผมสวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับ Toyota Vigo นะครับ มาด้วยอาการแอร์ไม่เย็น และก็น้ำท่วมในห้องโดยสารอีกคันหนึ่งนะครับ ซึ่งลูกค้าแจ้งมาว่าน้ำซึมลงมาบนที่พักเท้านะครับ โตโยต้า vigo คันนี้ตรวจเช็คแล้วนะครับ จะมีอาการน้ำไม่สามารถไหลออกจากท่อน้ำทิ้งได้นะครับ สาเหตุก็เกิดจากตู้แอร์ตันนะครับ ซึ่งเคยล้างตู้กับผมไปประมาณ 1-2 ปีนะครับ ลูกค้าแจ้งมาประมาณนี้นะครับ พรมเราก็เริ่มแฉะนะครับ ถ้าปล่อยไว้นานๆ ก็มีโอกาสที่จะเหม็นอับ และก็ทำให้น้ำไหลเข้าไปตรงมอเตอร์ อาจจะทำให้มอเตอร์มีเสียงดังและก็เกิดปัญหาขึ้นได้ตามทีหลังนะครับ หลังจากที่เราเป่าท่อน้ำทิ้งนะครับ ตอนนี้น้ำก็เริ่มไหลออกมานะครับ น้ำที่อยู่ในตู้แอร์นะครับ ที่อุดตันไม่สามารถที่จะไหลออกมาด้านนอกได้นะครับ ตามที่ลูกค้าแจ้งมานะครับ ตอนนี้ช่างเพชรทำการเป่าลมดันขึ้นไปนะครับเพื่อให้น้ำไหลออกมาให้หมดนะครับ ถึงจะทำการรื้อตู้แอร์ออกมานะครับ โอเคนะครับ หลังจากช่างเพชรจะปล่อยน้ำออกเสร็จ เดี๋ยวเราจะรื้อตู้แอร์มาดูกันนะครับว่าสภาพจะเป็นยังไงกันนะครับผม เดี๋ยวมาดูกันครับผมหลังจากที่เราทำการรื้อตู้แอร์ออกมานะครับ สภาพนะครับก็ให้ดูกันจะๆนะครับ เป็นคือพวกเศษขี้ฝุ่นนะครับ เข้ามาเกาะใน evaporator หรือตู้แอร์นะครับ เป็นอย่างมากนะครับทำให้มีเศษฝุ่นที่มีอีกหนึ่งอย่างนะครับเนี่ยคือโฟมด้านหน้าปากตู้หมดสภาพนะครับกลิ่นเข้าได้นะครับ ช่างเพชรจะทำการติดให้ใหม่นะครับ ส่วนฝุ่นที่ติดบน evaporator ก็หล่นลงมานะครับ จะมาตันตรงท่อน้ำทิ้งนะครับ ท่อน้ำทิ้งก็จะอยู่ด้านล่างนะครับ ตรงนั้นนะครับให้ดูเศษฝุ่นนะครับ ฝุ่นที่ติด evaporator มาประมาณ 1 ปีนะครับเราก็จะทำการล้างให้ลูกค้าใหม่นะครับ ส่วนวิธีการรื้อข้างในนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับลูกค้าก็ทำความสะอาดช่วยนะครับ ซึ่งช่างเพชรสบายๆนะครับ ลูกค้าทำช่วยยิ่งดีครับผมช่างเพชรจะไปทำความสะอาดนะครับ เดี๋ยวจะกลับมาให้ดูหลังจากทำความสะอาดเสร็จนะครับผมตอนนี้เราทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยนะครับผมเปียกตู้พวกฝุ่นที่ติดมานะครับ ก็กลับมาสะอาดสะอ้างนะครับกลิ่นก็น่าจะ หอมนะครับ <laughs> ก็เหมือนกับแอร์ใหม่ๆนะครับผม ส่วน evaporator นะครับ หลังจากพวกฝุ่นเกาะมากๆนะครับ ก็ตอนนี้ฝุ่นหายไปหมดแล้วนะครับผม ก็กลับมาสะอาดนะครับ ส่วนตู้แอร์คาดว่าจะใช้ได้อีกประมาณ 1-2 ปีนะครับ อย่างน้อยๆนะครับ ก็ให้ดูสภาพนะครับ หลังจากที่เราทำความสะอาดเสร็จนะครับผม ก็ถือว่า ดีกว่าที่เราจะล้างแบบไม่ถอดเยอะเลยนะครับผม เดี๋ยว evaporator เดี๋ยวช่างเพชรจะให้ดูนะครับว่า จะ มีแสง รอดออกมาได้นะครับ ลมก็สามารถผ่านได้อย่างดีนะครับ เดี๋ยวช่างเพชรจะทำการประกอบแล้วก็จะตัดภาพไปตอนที่เราเติมสารทำความเย็นเสร็จนะครับผม ตอนนี้เราทำการเติมสารทำความเย็นเสร็จที่เรียบร้อยนะครับ ฝั่ง low อยู่ที่ 40 psi นะครับ ฝั่ง high อยู่ที่170 psi นะครับ ก็ถือว่า แรงดันใช้ได้นะครับ แรงดันไม่สูงนะครับ ฝั่ง low ก็อยู่ที่ประมาณ 40 นิดๆนะครับ สายก็เริ่มมีน้ำเกาะนะครับ ความเย็นก็ถือว่าโอเคนะครับ ถ้า ช่างเพชร คาดการณ์ไม่ผิดนะครับ ฝั่ง low ที่ 40 psi ฝั่ง high ที่ ประมาณ 170 psi นะครับ แรงดันคงที่คอมไม่มีปัญหานะครับวาล์วไม่มีปัญหานะครับ สรุปก็คือโอเคนะครับ ระบบโอเคมากนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูอุณหภูมิข้างในห้องโดยสารกันนะครับว่าจะเป็นยังไง ตอนนี้เรามาอยู่ในห้องโดยสารเป็นที่เรียบร้อยนะครับ รถวิ่งมาประมาณ 380,000 กว่ากิโลนะครับ ตอนนี้ช่างเพชรก็ test ระบบนะครับ หลังจากที่เราทำความสะอาด evaporator เสร็จนะครับ อุณหภูมิใน ช่องลมที่ออกมาตอนนี้อยู่ที่ประมาณ 14ถึง15ถึง14 องศานะครับ เดี๋ยวเรา test ไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ก็ลดลงมาที่ 12 องศานะครับ ช่างเพชรก็รีบนิดนึงนะครับ ซึ่งมีงานรอนะครับ แต่ ก็ทำคลิป สั้นๆให้ FC ดูนะครับ ว่าอาการนี้เกิดจากสาเหตุอะไรครับแต่ละคลิปก็หวังว่าจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ ที่ช่างเพชรทำให้ดูนะครับ ตอนนี้อุณหภูมิก็ลดลงไปที่ประมาณ 10.2 องศา 10.2 องศานะครับ ก็ถือว่าเย็นใช้ได้เลยทีเดียวนะครับ แต่ช่างเพชรจะทดลองได้ไม่นานนะครับ เพราะว่า มีงาน รออยู่นะครับ ตอนนี้อุณหภูมิก็ลดลงประมาณ 9.5 องศานะครับ ก็ถือว่า ใช้ได้นะครับ 9.6 องศานะครับ ก็สุดยอดนะครับ แต่ช่างเพชรก็จะทดลองให้แค่คร่าวๆนะครับ เนื่องจาก มีงานรออยู่นะครับ คลิปนี้ก็ช่างเพชรหวังว่าจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับคนที่เข้ามาใหม่ และก็คนที่เข้ามาเก่านะครับ สุดท้ายท้ายสุดก็ ฝากช่องเล็กๆช่องหนึ่งไว้ด้วยนะครับ ก็อย่าลืม กดไลค์และก็กดติดตามให้ด้วยนะครับ จะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปครับผม สุดท้ายจริงๆก็กล่าวคำว่า สวัสดีครับผม